สวัสดีครับ วันนี้จะชวนทุกท่านมาพูดคุยกันถึงเรื่องของความฝันที่น่าอัศจรรย์ของพระมหาเถระรูปหนึ่ง ผู้มีคุณอันใหญ่หลวงต่อประเทศไทยของเรา ท่านได้เป็นผู้นำในการรวบรวมทองคำและเงินสกุลดอลลาร์เข้าคลังหลวงด้วยโครงการผ้าป่าช่วยชาติ จนทำให้ได้ทองคำเข้าคลังหลวงตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด จนถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ รวมทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นสามพันแปด กิโลกรัม แล้วก็ทำให้ได้เงินดอลลาร์สหรัฐจำนวนถึง สิบล้านแปดแสนสามพันหกร้อย เหรียญสหรัฐด้วยกัน จนสุดท้ายทำให้ประเทศไทยเราสามารถใช้หนี้ ไอ เอ็ม เอฟ ได้ในที่สุด พระมหาเถระที่กล่าวถึงนี้ก็คือ หลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโน หรือพระธรรมวิสุทธิมงคล แห่งวัดป่าบ้านตาด จังหวัดอุดรธานีนั่นเอง ผู้เป็นเสาหลักแห่งพระกัมมัฏฐานสายหลวงปู่เสา หลวงปู่มั่นในปัจจุบัน โดยความฝันที่น่าอัศจรรย์นี้ถูกเล่าโดยองค์หลวงตามหาบัวเอง โดยใจความสำคัญของความฝันนั้นก็คือ ท่านฝันว่าท้าวสักกะเทวราชมาขอฟันของท่านไปบูชาบนสวงสวรรค์ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ต่อไปนี้จะเป็นการถอดจากคำพูดจากปากขององค์หลวงตาเอง ที่เล่าให้ลูกศิษย์ฟังเมื่อตอนเทศน์อบรมฆารวาส ณ วัดป่าบ้านตาด เมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบ โดยในตอนหนึ่งท่านได้เล่าว่า เออ มันแปลกประหลาดยังไงก็ไม่รู้ เมื่อวานได้พูดอยู่ ได้สองสามคืนผ่านมานี้ มันแปลก ไม่ใช่นั่งภาวนานะ เราหลับ ปรากฏว่าท้าวสักกะเทวราชมาขอฟัน ฝันนะ ไม่ใช่นั่งภาวนา เรานอนหลับฝัน ฝันว่าท้าวสักกะเทวราชลงมา เป็นหัวหน้าบริษัทบริวารลงมา คำฝันมันชัดเจนมากนะ แต่ฝันไม่ใช่ภาวนา มาขอฟันเราไปกราบไหว้บูชา ให้ทวยเทพทั้งหลายได้กราบไหว้บูชา นี่คำฝันนะ ถ้าคำฝันโกหก เราก็โกหกด้วย เพราะฝันอย่างนั้นจริงๆ ฝันถึงท้าวสักกะเทวราช แต่ในใจของเราก็ปรงใจให้นะ ปรงใจให้ฟัน มันมีฟันอันหนึ่งที่มันโยกคลอนอยู่ ยังไม่ถอน ปล่อยมันไว้อย่างนั้นละ พอดีท้าวสักกะเทวราชมาขอฟัน เราในความรู้สึกในความฝันว่าได้ปรงใจให้ท้าวสักกเทวราช ฟันซี่นี้นะ พอตื่นเช้ามาฟันนี้หายเลย เรานี้ก็อัศจรรย์เหมือนกัน ฟันที่ว่านี้มันโยกคลอนหายไปเลย ไม่ทราบหายไปไหน หลังจากฝันมาแล้วหายเลย นี่เป็นเองนะ เราเป็นเอง ฝันเองจริงๆ ท้าวสักกเทวราชมาขอฟันนั้น คำฝันไม่ใช่ภาวนา มาขอฟัน เราก็ปรงใจให้ท้าวสักกเทวราช พอตื่นนอนขึ้นมา ฟันซี่นั้นหายจริงๆ ไม่มีเหลือเลย ที่มันโยกคลอน มันจะหลุดอยู่ จะปล่อยให้มันหลุดเอง เราว่างั้น พอดีท้าวสักกเทวราชมาขอไป คำฝันก็สดๆร้อนๆ พอตื่นขึ้นมา ฟันก็หายไปจริงๆ มันก็แปลกนะ เป็นจริงๆ มันเป็นกับเราเอง เราไม่ได้โกหกใคร โฮ้ อย่างนี้ก็เป็น พอตื่นนอนขึ้นมา ฟันนี้หายไปแล้ว ไม่ทราบหายไปไหน คงเป็นท้าวสักกะเทวราชเอาไป เอ้า ผิดก็ผิด ผิดในคำฝันเป็นอะไรไป เราไม่ได้โกหก มันฝันว่างั้น เราก็พูดตามความฝัน พอท้าวสักกะเทวราชมาขอฟันเรา ปลงใจให้นะ พอตื่นนอนขึ้นมา ฟันซี่นี้หายเลย ที่มันโยกคลอนหายเงียบไปเลย ได้สองสามวันมานี้ เออ อันนี้ก็แปลกอยู่ มันก็แปลก เราก็บอกว่าแปลก มันฝันไปอย่างนั้น ฝันว่าท้าวสักกะเทวราช พร้อมกับบริษัทบริวารมา ไม่ใช่เรานั่งภาวนานะ ปรากฏมาจริงๆ คล้ายกับภาวนา แต่เวลานั้นมันฝัน ไม่ใช่ภาวนา มาขอฟัน พอตื่นนอนขึ้นมา ฟันซี่นี้หายเลย หายเงียบ แต่คืนวันนั้นละ ไม่ทราบหายไปไหน คงไปแล้วละ ในคำฝันเรา ถ้าคำฝันเราโกหก เราก็โกหก พวกนี้ก็ถูกโกหกไปด้วยกันหมด มันแปลกอยู่นะ ตกลงฟันเราก็หาย ตั้งแต่คืนนั้นแหละ หายเงียบไปเลย ไม่ทราบหายไปไหน เมื่อมาพิจารณาดูตามที่ท่านเล่า ความน่าอัศจรรย์ก็คือว่า ในเมื่อเป็นความฝัน แต่ทำไมฟันซี่นั้นของท่านจึงได้หายไปด้วย ซึ่งความเชื่อของผมแล้ว เชื่อแน่ว่าความฝันของท่านนั้นเป็นจริงแน่นอน ส่วนที่ใครๆต่างพากันพูดว่า พระอรหันต์หลับจะไม่ฝันนั้น หลวงตามหาบัวได้บอกในภายหลังว่า เมื่อมีขันธ์ห้าเป็นสิ่งสมมุติอยู่ ความฝันซึ่งเป็นสิ่งสมมุติก็ย่อมเกิดขึ้นได้เป็นธรรมดา ก่อนจะจบคลิปนี้ก็ขอนำเอาพระเครื่องวัตถุมงคล พระเครื่องต่างๆที่องค์หลวงตาเคยปลุกเสกมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ หวังว่าทุกท่านคงจะชื่นชอบเรื่องราวที่ผมนำมาเล่าให้ฟัง ท้ายที่สุดนี้ขออาราธนาบุญบารมีขององค์หลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโน ช่วยดลบันดาลอภิบาลคุ้มครองทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้และครอบครัวของท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญ ร่ำรวยเฮงๆ ทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ สวัสดีครับ